นั่นไงใช่เลย
สวัสดีค่ะ ครูเจ๊เอ๋ร้องเพลงดี ดอท คอม ค่ะ
สวัสดีค่ะอ้อมสุกัลยาดาราทิพย์ค่ะ
กับรายการนั่นไงใช่เลย
และช่วงนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงคิดต่างสร้างอาชีพค่ะ
แต่พิเศษค่ะวันนี้เราอยู่กับใครเอ่ยตรงนี้
เรียกได้ว่าเป็นพระเอกตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะคะ
ไม่น่าเชื่อค่ะว่ากาลเวลาจะไม่สามารถทำอะไรพี่ท่านนี้ได้เลย
จริงๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ไกรสอนแสงอนันต์นั่นเองค่
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ะ
ผม สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โหอึ้งอึ้งกับความหล่อของพี่ปุ้มจังเลยนะคะ
อึ้ง เคยเจอแต่ในทีว
ใชี่
วันนี้มานั่งอยู่ข้างๆรู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆตื่น
เหมือนนั่งอยู่กับพี่ชายที่ห่างกันเพียงสามปีเท่านั้น
<laughs> ก็วันนี้มาเพราะว่าถูกเชิญให้มาบอกว่าทำไมอายุขนาดนี้แล้วสุขภาพดี
นี่แหละค่ะเป็นคำถาม
อืม
ใช่
ที่เรากำลังจะถามพี่ปุ้มอยู่ว่ามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพร่างกายผิวพรรณให้ดีหนุ่มอย่างนี้ได้อย่างไร
นั่นแหละสิคะเห็นหน้าพี่ปุ้มแล้วอ้อมบอกตรงๆเลยว่าไม่สามารถ
พี่ปุ้มพี่ปุ้มพี่ปุ้ม
พี่ปุ้มพี่ปุ้ม
ขอเรียกพี่ปุ้มแล้วกันเพราะว่าเห็นหน้าแล้วไม่สามารถจะเดาอายุได้จริงๆอะค่ะว่าตอน
พี่ปุ้ม
ค่ะ
นี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
กระซิบ
กระซิบก็ได้เบาๆ
พูดดังๆก็ได้อ่า
อ่ะดังๆก็ได้บอกเลยดีกว่าปีนี้
เกิดสองพันห้าร้อยอ่ะ
บวกลบคูณหารค่ะท่านผู้ชม
โอ้โห
สองพันห้าร้อย
สอบ
นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นหมายความว่า
อ่าจะย่าง หกสิบสามย่างเข้าหกสิบสี่
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
ปรารถนาอยากจะสาวอย่างนั้นตลอดกาลบ้าง แต่ว่าก่อนที่จะถามเคล็ดลับความ
<laughs> ครับ
ค่ะ
หนุ่มเสมอนี้ อยากจะถามว่าตอนนี้พี่ปุ้มเนี่ยได้ทำอะไรอยู่กับวงการหรือว่ามีอาชีพอะไร
ครับ
บ้างคะ
ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
จะดูแลเพชรพุ่มพวง
อ๋อ น้องเพ
น้องเพชร
อ๋อ
ชรค่ะ
นะครับ จัดรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า บางครั้ง
อ๋อ
ลูกทุ่งมหานค
มหานค
ร
ร
เป็นการจัดแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พุ่มพวงแฟมิลี่อ่า
อ๋อ
ก็คือจัด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
เป็นไลฟ์สดแล้ว
ไลฟ์สด
อ๋อ
ก็มีออก เอ่อ satellite ด้วยก็คือเปิดเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
ถูกต้อง แล้วก็
ลูกทุ่งทั่วๆไป
เพลงลูกทุ่งทั่วๆไป
อ๋อตอนช่วงกี่โมงคะ
อืม
เพชรเขาจัดสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนแต่พี่จัดเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงวันเสาร์
ค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะท่านผู้ชม
ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ
ค่ะ แล้วตื่นเช้าขนาดนั้นเนี่ยทำไมถึงสู้กับงานเช้าฝ่ารถติดไปจัดรายการได้ แล้วดูสดชื่นอย่างนี้ตลอดเวลาคะพี่ปุ้มคะ
ก็หลังนอกจากจะจัดรายการแล้วก็ยังมีภาพยนตร์แสดงเป็นบางครั้งบางคราว
ค่ะ
ตามชมนะคะ
แล้วก็ละครทีวีหนังทีวีก็รับอยู่บางครั้งความจริงคนอายุมากๆก็จะนอนน้อยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่
อืม
แต่ตัวพี่เองเนี่ยเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับ
ะ อ๋อ
นอนนอน
มีปัญหา
อ๋อ
นอนนอนนอนแต่ว่าการหลับ เนี่ยมันเขาเรียกว่าหลับไม่ลึกอ่ะ
ก็
มัน
คือบาง
คือหลับไม่สนิท
เออหลับไม่สนิท
บางทีทำงานเหนื่อย
หลับไม่สนิท
อ่าฮะ
มากแล้วแบบพักผ่อนไม่ได้รู้สึกแบบนอนหลับไม่เต็ม
ใช่ใช่
อืม
ที่เนาะ
นอกจากจะ วันไหนที่น้องเพชรเนี่ยให้ออกกำลังกายเยอะๆนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถึงจะเพลียหลับไป
อ๋อก็
อ๋อ
แต่
คือแบบว่าได้เหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อย
ให้มันเหนื่อยมันถึงจะเพลียหลับไปแต่ถ้าว่าธรรมดาเนี่ยมันก็หลับไม่ลึกหลับไม่สนิท
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราพยายามทานอาหารให้ให้ครบหมู่
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
อย่างหนึ่งที่ว่าทำให้สุขภาพดีประมาณนี้พยายามไม่ต้องเครียดมาก
อืม
ค่ะ
อืมใช่เรื่องความเครียด
แล้วนอก แล้วนอกจากออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
มีอะไรเสริมให้กับร่างกายบ้างไหมคะ
มีมีมีอันนี้มีบอกตรงๆว่ามี
เอาอยากบอกอยากอยากรู้มากเลยค่ะบอกเราหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ อยากอยากรู้มาก
<laughs> เพราะว่าตอนนี้
<chuckles>
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในท้องตลาดเยอะแยะมากไปหมดเนาะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
ก็ลองมาหลายชนิดละคนนั้นก็แนะนำมาคนนี้ก็แนะนำมา
ค่ะ
ก็ลองลองดูก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างปรึกษาคุณหมอบ้างแต่ว่า
อืม
ค่ะ
มันมา คือความจริงเนี่ยถ้าหากเป็นเป็นยาเป็นสารเคมีที่เข้าในร่างกายเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่นิยมนะ
อืม
อยากจะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อืม
ใช่เพราะว่าเท่ากับว่าเราอ่ะทานเคมีไปเพื่อตกค้างดังนั้นเนี่ยพี่ปุ้มมีอะไรอะคะที่ที่มันดีกว่านั้น
ใช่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  ก็เลยเจอน้องสาวเขาเปิดบริษัทมาแล้วก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรชนิดหนึ่ง
มา อ๋อค่ะ เป็น
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาให้ดูเลยก็ได้
สมุนไพร
ตัว
เนี่ยเนี่ยตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นะคะอ๋
อ่าฮะ
อ๋อ
อ
ก็เลยทานอยู่ ตอนแรกก็
มาโชเอ็ม
มาโชเอ็ม
มาโซเอ็ม
มาโซเอ็
มา
โซเอ็ม
มอ๋อ
โซเอ็ม
ใช่
มาโซ
นะคะ
ใช่มาโซเอ็ม
เอ็ม
ก็เลย ความจริงมันเกิดมาจากการเชื่อใจกันมาก่อน
ค่ะ ค่ะก็
อืม
ใช่ไหมฮะ
คือคบหากันมานาน
เออคือการ
นั้นเราก็เลยเชื่อใจว่าคนเนี้ยเชื่อถือได้
ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อะไรก็ตาม
ถ้าคนนี้ทำ
ถ้าคน แล้วมาแนะนำเนี่ย
อืม
ต้องมีเครดิตที่ที่ที่พี่จะเชื่อใจก่อนว่าเออเขาแนะนำในสิ่งที่ดีๆนะ
อืมใช่ค่ะ ค่ะเราต้องไว้ใจกันก่อนเนาะอืม
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ก็เลยมาลองดู ตัวนี้
ค่ะ
ได้มา หลายเดือนละ
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนละหลายเดือนละ
อืม
ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
เอาง่ายๆอ่าน้องสาวบอกว่าให้ทานวันละเม็ดก่อนนอน
วันละเม็ดก่อนนอนค่ะ
อ่า ก็ทานไปเพื่อสุขภาพก็ทานไปทานไป หลังจากที่หลับไม่สนิทก็รู้รู้สึกว่าเออหลับได้ดีขึ้น
อ๋อ
หลับได้ดี
อ่
หลับด
ขึ้น
าหลับ
แล้
ี
ได้ดีขึ้น
วพอเวลาตื่นมาคะเป็นยังไงบ้าง
สดชื่น
ก็ใน
สดชื่น
ไม่
เมื่อร่างกายได้พักผ่อนแบบเต็มที่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งบางที วันไหนมีงานมีเพื่อนฝูงไปตีกอล์ฟมาแล้วก็
ค่ะ
อืม
ไปดื่มมานิดหน่อย
ค่ะ
อืม
มันก็บางที เขาเรียกอะไรคือแฮงก์เหรอเขาเรียกอะไร
แฮงก์อาจจะแบบ
อ๋อเหมือน
ใช่ไหม
hangover แต่ตอนนี้คือพอทานก่อนนอนปุ๊บ
เออ เออตื่นมา สบาย
สบายเหมือนกับเมื่อคืนไม่ได้
สบาย
ไม่ได้ดื่ม
อา
อืม
อะไรเงี้ย
โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
สมุนไพรสมุนไพรเป็นสมุนไพร
นั่นน่ะแต่
เป็น
แต่อยาก
มันมี
สมุนไพร
รู้ๆจริงๆเอ๊ะมันมีสรรพคุณ
เออมีหลายชนิดนะ
และอย่างนี้แล้วเนี่ยมีอะไรอยู่ใน หนึ่งแคปซูลบ้าง
มีส่วนผสมหลักสำคัญอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โห เท่าที่อ่านสรรพคุณนะคะ แต่ละตัวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่แบบยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยอะค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าเรามีสมุนไพรบำรุงร่างกาย
ค่ะ
หนึ่งเราต้องออกกำลังกาย
ใช
อ๋อ
่
อาหารทานให้ครบหมู่
ให้ครบห้าหมู่ใช่
อ่า
จิตใจผ่องใส
ค่ะ
อ่าโหสุดยอดมากเลย
นะแค่นี้ก็ทำให้ร่างกายเราชะลอวัยมีอายุมากขึ้นผิวพรรณสดใสนอนหลับแล้วตื่นแบบแบบแบบสดชื่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างนี้พี่เอสนใจอยากไปให้คนที่บ้านทานบ้างไหมคะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้พี่ปุ้มมีอะไรอยากจะฝากกับท่านผู้ชมอีกไหมคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าฝากผลงานก็ได้
ค่ะ
ครับก็ติดตามชมแล้วแล้วกันนะครับว่าตอนนี้พยายามจะดูแลคิวน้องเพชรจัดคิวร้องเพลงตัวเองก็มีผลงานบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอสมควรและอีกอย่างหนึ่งเพชรบอกว่าป้าจะต้องอยู่ไปนานๆจะต้องหนุ่มอย่างนี้นานๆ
ค่ะ ใช
<laughs> ค่ะ
ก็เลยทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะดูแลเพชร
่ อมตะ <laughs>
อืม
<laughs> ให้มัน
ให้รอแบบนี้ตลอดกาล
ให้มันแข็งแรงนะครับ
อ่าค่ะ
พอดูดีในวัยแบบนี้แล้วเนี่ย งานต้องเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่คนเราทุกคนมันต้องมีอายุมากขึ้นมากขึ้นเนาะแต่ชะลอให้แก่ช้าลงเท่านั้นแหละ
ใช่
ค่ะแต่ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะเนาะ
ดีที่สุด ได้เยอะเลยมากทีเดียวครับผม
ถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รู้เคล็ดลับดีๆ จากการดูแลสุขภาพและความหนุ่มตลอดกาลของพี่ปุ้มไกรสรแสงอนันต์แล้วนะคะ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณพี่ปุ้มมากๆนะคะที่นำสาระดีๆให้ความรู้ให้กับทุกๆคนได้รับทราบนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพบกันในช่วงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นั่นไงใช่เลย